สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชลาวุฒิสวัสดีค่ะแล้วก็ค่ะขออนุญาตนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังติดตามแนนนะคะ จากช่องทาง YouTube นะคะฟอร์ดรัชดาค่ะแนนนะคะ โดยทีมงานฟอร์ดสุดซอยค่ะ ที่ออโต้แกลเลอรี่นะคะ วันนี้นะคะก็ขออนุญาตนะคะ มาส่งมอบรถให้พี่ชลาวุฒินะคะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะ มอบกุญแจแบบนี้นะคะทรง เอ็กซ์ แอล พี นะคะ ให้พี่ชลาวุฒิวันนี้เลยนะคะ เจ้าของรถเต็มๆวันนี้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่ชลาวุฒิแล้วก็ขอบพระคุณนะคะที่ไว้วางใจแนนนะคะ
ครับ ครับผม
ให้แนนมาส่งรถนะคะ แล้วก็ซื้อรถกับแนนนะคะ
ครับผมครับผม
ขอบพระคุณมากๆค่ะ อาจจะช้านิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพอลูกชายเซ็นก็แป๊บเดียวเลยนะคะ ได้รถเลยนะคะโอเคค่ะ
ครับผมครับผม
ก็ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถามคำถามพี่ชลาวุฒิสักสองสามคำถามนะคะ รู้จักแนนจากช่องทางไหนคะ
YouTube ครับ
ค่ะ เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ถึกใจครับถึกใจ
ถูกใจ
ชอบ
ค่ะ ได้ตามที่เราต้องการไหม
ครับผม
โอเคค่ะ แล้วก็อยากให้พี่ชลาวุฒินะคะ ฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามช่องนิดนึงค่ะ
ผู้ใดอยากได้รถก็ ติดต่อคุณแนนนะครับเด้อ ง่าย
ค่ะ
ไวทันใจดีครับ
โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะนะคะ แล้วก็มีอะไรนะคะ พี่โทรหาแนนได้ตลอดนะคะ ตั้งแต่แบบว่าก่อนรับรถนะคะ
ครับผม
แล้วก็หลังรับรถก็โทรหาได้ตลอดเหมือนกันนะคะพี่นะคะ
ครับผม
สัญญาว่าจะดูแลตลอดไปนะคะ พี่ขับผ่านทางนี้บ่อยมากเลยค่ะ พี่
แค่
เส้นทางทางเหนือทางอีสานเนี่ยนะคะขับผ่านบ่อยมากเลยค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อธิบายไปพร้อมๆกันเลยเนาะพี่เนาะเวลาพี่กลับมาวนดูคลิปจะได้รู้ว่าโอเคเราออกกล้องด้วยนะคะอ่ารถคันนี้เป็นรถรุ่นไหนคะพี่บอกท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับ XL พัดสี่ประตูครับ
อ่าใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นรถที่แบบว่ายอดฮิตเลยนะคะ ขายดีมากๆนะคะ เพราะว่า
ที่ไทยคนเล่าวอยู่นี่แหละ
อ่า <laughs> เพราะว่า <laughs> เพราะว่าราคาไม่สูงมากแล้วก็ออปชันเยอะนะคะ แล้วก็ชุดแต่งนะคะ ก็ได้เต็มเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายไปพร้อมๆกันเลยนะพี่เนาะอ่าสี่ประตู XL Plus นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ เป็นรถที่ผลิตปี สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ แนนถ่ายให้พี่ดูด้วยนะว่า สองพันยี่สิบ เด้ๆเลยใช่ไหมคะแล้วก็เพิ่งผลิตสดๆร้อนๆเลยนะคะ
ครับ
ได้ได้แบบว่าสดๆร้อนๆแน่นอนนะคะ รถใหม่แน่นอนของเรานะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์ที่ตกแต่งให้นะคะ ก็จะมีสกู๊ปนะคะ เป็นทรงพี่เลือกเป็นทรงทรง standard นะคะ เป็นทรงเตี้ยแบบนี้เนาะ เป็นสี two-tone นะคะ แล้วก็สติกเกอร์เรนเจอร์บนฝากระโปรงนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็น FORD นะคะ แล้วก็จะมีตัวหนังสือนะคะอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็จะมีชุดครอบไฟหน้าให้แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะดูแบบว่าด้านหน้าก็จะดูแบบเท่ๆนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินด้วยนะคะ ก็จะดูว่ามันก็จะแบบเขาเรียกอะไรใช้ได้นานนะคะ สีนี้จะแบบเก่ายากมากนะคะอ่าด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะอ่าพอเปิดฝากระโปรงนะคะ พี่ก็จะเห็นว่าเราจะมีโช้คให้แบบนี้เลยนะคะทำให้พี่แบบว่าเบาแรงในการจะเปิดฝากระโปรงเนาะเปิดได้บ่อยๆเลยนะคะ พี่เพราะว่าเราต้องมาดูนะคะว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์เป็นบล็อกใหม่แล้วนะคะ ปี สอง พันยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราเข้าเช็คระยะได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศนะคะของ Ford นะคะ แล้วก็เช็คระยะที่ หนึ่ง ปีเท่านั้นนะคะ หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะคะทำให้พี่ชราวุธเนี่ยประหยัดค่า maintenance นะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาในการเข้าศูนย์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ฟรีค่าแรงให้ ห้า ครั้งหรือ ห้า ปีเลยนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็คือว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ที่แบบว่ายกสูงขึ้นมาเกือบเท่าฝากระโปรงอะค่ะ จะทำให้เราลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนนะคะ หรือ แปดร้อย มิลลิเมตรนะคะ แบตเตอรี่นะคะก็รับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ
ครับผม
ที่พักหม้อน้ำอยู่ทางด้านนี้นะคะ เป็นน้ำสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็เราเติมได้คือที่ปัดน้ำฝนตัวนี้อย่างเดียวนะคะ อันนี้ที่เราเติมได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะรับประกันจาก Ford นะคะอ่าหนึ่งปีเออรับประกันจาก Ford นะคะสามปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะคะ อันนี้คือรับประกันจาก Ford นะคะ ตัวเครื่องตัวถังตัวเกียร์นะคะ รับประกันจาก Ford นะคะ ส่วนการรับประกันจากบริษัทประกันภัยนะคะ อย่างวิริยะนะคะ ก็รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะคะ อุบัติเหตุแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ก็รับประกันด้วยนะคะ แล้วเรายังมีบริการรถฉุกเฉินให้พี่ด้วยนะคะ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเหมือนกันนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ใช้ในกรณีที่แบบว่าเข้ารถไม่ได้สตาร์ทไม่ติดยางแบนยางรั่วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โทรเรียกรถฉุกเฉินได้เลยนะคะ อ่าเรามีบริการรถฉุกเฉินด้วยนะคะ ประกันก็คุ้มครองนะคะ แล้วก็ฟอร์ดก็รับประกันด้วยนะคะ แล้วก็ลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนนะคะ เช็คระยะได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างกันเลยนะคะ ว่าเราแต่งอะไรอีกนะคะ อ่าด้านข้างนะคะ อันนี้นะคะพี่ก็เลือกเป็นแม็กนะคะ เป็นลายเหมือนลายดอกไม้แบบนี้นะคะ ก็จะสวยงามนะคะ อันนี้คือแบบจะฮิตมากๆนะคะ จะแบบลูกค้าก็เลือกแบบนี้เยอะนะคะ เพราะว่ามันสวยนะคะ แล้วก็ยางนะคะจะเป็นยางฮันคุกนะคะ จะเป็นยาง all terrain นะคะ ซีรีส์จะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง all terrain จะขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวนะคะ แล้วก็แม็กก็เป็นขอบ สิบหก ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้อันนี้ก็จะสวยงามนะคะ แล้วก็แนนติดบังโคลนให้ด้วยนะคะ ปกติแล้ว XL Plus จะไม่มีบังโคลนหน้านะคะ
ผมว่าสิถามอยู่มันติดบังโคลนให้นำบ่น้อ
ใช่ อ่ะติดให้เลยไม่ต้องถามเลยเนี่ยติดให้เลยนะคะ ติดให้ลูกค้าแนนเลยใช่
ว่าสิพิมพ์ไปถาม
ติดบังโคลนให้เลยกันโคลนกระเด็นนะคะ แล้วก็จะมีซุ้มล้อให้นะคะ แบบมีหมุด หก นิ้วแบบนี้ให้เลยนะคะทำให้เลยทั้งหมด แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลายกราฟิกนะคะ ก็จะเป็นลายเหมือนลายสายฟ้าแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ขายดีมากๆนะพี่เพราะว่าลายมันไม่เยอะมากนะคะ ไม่เลอะแล้วก็แบบอันนี้คือฮิตลูกค้าก็คือจะชอบแบบนี้นะคะ ไม่เยอะมากลายก็กำลังดีนะคะ มาพร้อมกับเบ้ารองมือเปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็กันสาดติดให้ สี่ ชิ้นนะคะราวหลังคานะคะ ทรง Wildtrak นะคะ สีดำด้าน ฟิล์มก็ติดให้รอบคันนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกด้วยนะคะอ่าอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะคันนี้นะคะ ด้านในก็ติดมาให้นะคะ มีทั้งอ่าเบาะหนังนะคะ พี่เป็นสีดำด้ายแดงเดินตะเข็บคู่นะคะทำขีดกลางสีแดงให้ด้วยนะคะ แล้วก็ปักพนักพิงให้ด้วยนะคะคำว่าเรนเจอร์นะคะ ปกติเนี่ยถ้าเบาะหนังเราทำข้างนอกนะคะ พี่เขาจะใช้กาวนะคะในการติดนะคะ เราจะได้กลิ่นกาว แต่ของเราเนี่ยเย็บขึ้นรูปมาใหม่เลย จะไม่มีกลิ่นกาวเลยนะคะ เราก็เย็บขึ้นรูปมาใหม่ด้วยทำแผงประตูให้ด้วยนะคะทำเบาะหลังให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นสี่ประตูแล้วก็ทำให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ของเรานะคะของแนนอาจจะมีหน้าจอทัชสกรีนให้ด้วยนะคะอ่ะอันนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นตัวปักนะคะที่เบาะนะคะคำว่า Ranger ที่ที่เบาะนะคะอ่า ก็จะเดินตะเข็บคู่นะคะแล้วก็เบาะก็จะเนียนมากๆเลยนะคะแผงประตูก็ทำให้นะคะแล้วก็ที่เราเห็นนะคะหน้านี้นะคะก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะหน้าจอทัชสกรีนเนี่ย จะดีมากๆนะคะพี่เพราะว่าถ้าเราเชื่อมต่อ hotspot Wi-Fi อ่ะเราสามารถดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้นะคะแล้วก็ กล้องบันทึกหน้ารถก็ผ่านที่หน้าจอกล้องถอยหลังก็ผ่านที่หน้าจอเหมือนกันนะคะแล้วเวลาเราเปิดแอร์นะคะโชว์สถานะที่หน้าจอเหมือนกันนะคะแล้วก็เวลาเราเปิดประตูเนี่ยสถานะหน้าจอก็โชว์เหมือนกันนะคะคือโชว์ทุกอย่างโชว์ที่หน้าจอหมดเลยนะคะดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะถุงลมนิรภัยนะคะจะมีทั้งหมดสองลูกคู่หน้านะคะเป็นมาตรฐานนะคะแล้วก็เรามีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะ เอ บี เอส เนี่ยถ้าเราขับขี่มาด้วยความเร็วนะคะแล้วเบรกกระทันหันล้อจะไม่ล็อกนะคะทำให้เราหักพวงมาลัยหลบสิ่งกีดขวางได้ทันท่วงทีนะคะเยอะไหมพี่
ครับผม
<laughs> ยังพูดไม่จบเลยนะเยอะมากๆนะคะแล้วก็แล้วก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่แบบไปย้อนดูคลิปได้ว่ามันมันมีมีอะไรบ้างอะไรเนาะ ค่ะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะเป็น มีปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ e-pass นะคะถ้าเราขับช้าพวงมาลัยจะเบาเราหมุนวงเลี้ยวได้ง่ายเลยนะคะแต่พอเราเราขับเร็วขึ้นเนี่ยพวงมาลัยจะหนักขึ้นทำให้รถเราเกาะถนนมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็จะแบบขับขี่ด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่ารถมันเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้ยังไม่พอนะคะจะมีกระจกมองข้างนะคะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะกระจกมองข้างไฟฟ้าแล้วก็กระจกประตูนะคะก็เป็นไฟฟ้าด้วยเหมือนกันนะคะแล้วรถเราเนี่ยกระจกประตูเป็นไฟฟ้าไม่พอนะคะก็คือว่าบานคนขับเนี่ยจะเป็นออโต้ด้วยกดทีเดียวก็ลงออโต้กดขึ้นทีเดียวก็ขึ้นออโต้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วรถเราเนี่ยก็จะเป็นระบบ central lock นะคะ central lock เนี่ยจะประกอบด้วยประตูสี่บานแล้วก็ฝาถังน้ำมันนะคะถ้าเราจะเติมน้ำมันเนี่ยเรากดปุ่ม central lock นะคะมันก็จะเปิดนะคะอ่าแล้วก็เวลาขับรถไปสักระยะหนึ่งรถก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะคะระบบ central lock นะคะกุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะเบาะหนังด้านในก็จะมีพรมกระดุมให้ด้วยนะคะรอบคันเลยนะคะแล้วก็ติด scuff plate ให้ด้วยนะคะเป็นชายบันไดกันรอยนะคะแล้วก็ยังมีชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะมีสายลากจูงสายพ่วงแบตไฟส่องสว่างฉุกเฉินนะคะแล้วก็จะมีผ้าคลุมรถให้ด้วยนะคะแล้วก็อุปกรณ์ของพรีเมียมนั้นก็ใส่มาให้ด้วยนะคะเครื่องเสียงเดิมนั้นก็คืนให้ด้วยนะคะกระจังหน้าเดิมก็คืนให้ด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ครบเลยนะคะต่อมาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะด้านหลังก็จะเป็นของของเรานะคะก็จะเป็นชัสซีนะคะที่เป็นแบบว่าขึ้นรูปมาอย่างใหญ่อย่างยาวนะคะขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวนะคะอันนี้ทำให้พี่ชลาวุฒิเนี่ยรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันนะคะหรือ หนึ่งพันสามร้อย กิโลนะคะอันนี้ก็คือบรรทุกได้เลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อย กิโลนะคะอันนี้คือ Ford เคลมนะคะลุยน้ำแปดสิบเซน Ford ก็เคลมให้นะคะแปดสิบเซน หนึ่งพันสามร้อย กิโลนะคะ ลุยได้เลยบรรทุกได้เลยนะคะอ่าต่อมานะคะ roll bar นะคะก็ติดเป็น roll bar เหล็กให้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็น Outlander มีไฟเบรกให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นแบบใหม่เลยนะคะอย่างหนาอย่างทนเลยนะคะอย่างแบบว่าแข็งแรงเลยนะคะ คือแบบบรรทุกด้วยอะไรด้วยแบบแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ นี่คือใช้งานได้จริงเลยนะคะ แล้วก็จะมีชุดครอบไฟท้ายให้แบบนี้นะคะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นกันชนท้ายเหล็กแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ของ Outlander เหมือนกัน มีห่วงลากจูงสีแดงให้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะติดเป็นฝาท้ายปลายดาบให้นะคะ แล้วก็มีลายสติกเกอร์นะคะ ลายยางให้ด้วยนะคะ แล้วก็คำว่า Ranger นะคะ ที่ฝาท้ายให้ด้วยนะคะ แบบนี้ ด้านข้างก็จะมีชุดครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะยังไม่หมดเท่านี้นะคะ กระบะ liner ก็ติดเป็นตาฟอร์ดให้นะคะ แล้วก็ติดโช้คฝาท้ายให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นโช้คฝาท้ายให้นะคะ ก็เราก็จะผ่อนแรงนะคะ เบาแรงเวลาที่เราเปิดปิดนะคะ พี่ก็สะดวกสบายขึ้นนะคะ อ่า มีเป็นโช้คให้ อ่า ปล่อยได้เลยค่ะ มันก็จะลงเองแบบนี้เลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ อ่า ประมาณนี้ ครบไหมคะพี่สราวุธ ขออนุญาตเชิญเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ โอเค ครบไหมคะ
ครบครับ
ครบนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณอะไรนะคะ
ถึกใจหลายครับถึกใจหลาย
ถูกใจนะคะ รอรถนานไหมพี่
บ่ครับบ่
ว้าโอเค
เบิ่งเป็นปีพุ่นละเบิ่งกันคุณแนนลง YouTube นี่
ค่ะค่ะ
อื้ออยากได้อยากได้เยอะเลย
เอ้ย
จนลูกชายว่าให้เอาจั่งได้เอาล่ะครับ
อ๋อ ก็คือดูเป็นปีเลยใช่ไหมคะโอเค
แม่นแม่น ฝันอย่างจังเลยกับ ฟอร์ด เนี่ย
โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้เจอตัวจริงแล้วนะคะ พี่ขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ครับผม
แล้วก็วันนี้นะคะ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกับพี่ชลาวุธเลยนะคะ ที่ไหนคะพี่นิดนึง
ฮะ
ที่ไหนที่นี่ที่ไหน
โอ้
ที่นี่ที่ไหน
โหบ้านคุณแก่น
อ๋อค่ะแล้วถ้าติดต่อติดต่อซื้อรถกับแนนซื้อที่ไหนคะ
ใจฟอร์ดออโต้เจลลี่
ค่ะ อ่า
ปทุมธานีกับคุณแนนครับ
ใช่ใช่ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ งั้นลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ โอเคน่ะใช่ไปเดี๋ยวแนนพาไปดูที่ข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสอนวิธีการสตาร์ทรถนะพี่เนาะเดี๋ยวเวลาปิดฝาฝากระโปรงหน้าค่ะ พี่ปิดแค่นี้พอ เดี๋ยวแนนบอกเนาะเนี่ยค่ะ ดึงจะงอยตรงนี้มาได้เลยค่ะ แล้วก็ดึงลงมาแค่นี้ค่ะ อ่ะ แล้วก็แค่นี้เลยนะคะ เพราะฝาแบบมันจะหนักอยู่แล้ว แล้วมันก็เหล็กก็จะหนาด้วยนะคะ เราดึงลงมาได้เลย อ่า เดี๋ยวพี่ลองสตาร์ทดูเลยค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ เวลาสตาร์ทนะคะ ก็เหยียบคลัตช์นะคะ แล้วก็เข้าเกียร์ว่างนะคะ
ถอดเทียบดอก
เหยียบคลัตช์ให้สุก ใช่ นี่ต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะ รถใหม่ อ่ะ เลื่อนเบาะทางด้านนี้ได้เลยค่ะ ใช่ เลื่อนให้แบบพอดีเท้า ใช่ค่ะ อ่า แล้วก็เหยียบคลัตช์ได้เลยค่ะ สตาร์ทได้เลย อ่า ใช่ ปรับเบาะปรับพวงมาลัย อ่า ค่ะ สตาร์ทได้เลย เกียร์ว่าง โอเคค่ะ เรากดแอร์ทางด้านนี้เลยค่ะ ตรงกลาง ตรงกลาง
เด้อ
กลาง ข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ตรง อ่า อ่า อันนี้เปิดแล้วนะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ e-pass นะคะ แบบนี้ ฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นในเรื่องของการขับขี่นะคะ ฝั่งขวาจะเป็นในเรื่องของมีเดียนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นในเรื่องของการขับขี่นะคะ เราสามารถกดขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงโอเคได้เลยนะคะ ส่วนไฟ อ่า ประตูกระจกนะคะ เราปรับทางด้านนี้ ทางซ้ายนะคะ ปรับทางนี้ ทางขวาเราหมุนมาทางนี้ แล้วก็ปรับขึ้นปรับลงหมุนองศาจากตรงนี้ได้เลยนะคะ
นี่บ่ครับ
ใช่ใช่ อันนี้คือกระจกหูช้างนะคะ ทางด้านนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไฟปกตินะคะ ไฟหรี่ อ่า ไฟปกติ อันนี้ไฟหรี่ ไฟปกตินะคะ ไฟตัดหมอกกดทางด้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไฟ dimming หน้าจอนะคะ เพิ่มลดแสงทางด้านนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้
อืม
กระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจก อุ๊ย โทษนะคะพี่ กระจกจะเป็นไฟฟ้า แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงออโต้นะคะ ตอนนี้พี่อย่าเพิ่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงประมาณเจ็ดวันนะ อันนี้ทดสอบให้ดูก่อนเนี่ยค่ะ ขึ้นลงออโต้ได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกอยู่ทางด้านนี้ เวลาเราเติมน้ำมันนะคะ พี่ดับเครื่องดับแอร์แล้วก็เปิดตรงนี้ให้เขา เขาก็จะเปิดฝาถังได้นะคะ
อ๋อครับ
ฝากระโปรงหน้าเปิดทางด้านนี้นะคะ
นี่บ่ครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นคือดึงขึ้นมาใช่ค่ะ
ดึง งัดขึ้นมา
ก็จะเปิดฝากระโปรงหน้า อันนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลล็อกปกตินะคะ ปกติพอเราขับไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยล็อกมันก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะคะ อ่า เดี๋ยวแนนไปอธิบายในเรื่องของมีเดียทางด้านนู้นให้นะคะ พี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ พี่นั่งในรถก่อนเนาะ อ่า เดี๋ยวไปดูทางด้านฝั่งมีเดียเลยนะคะ ทางด้านนี้เลยค่ะ มาทางด้านนี้เลยค่ะ อ่า หน้าจอนะคะ พี่เดี๋ยวแนนขออนุญาตนะคะ อ่า ขออนุญาตนะคะ พี่ ตัวหน้าจอเห็นไหมคะ สถานะประตูเปิด ขออนุญาตนะคะ เราดึงออกอย่างนี้ได้เลยนะคะ ปึ๊บนะคะแล้วเวลาเราเปิดแอร์
อืม
สถานะแอร์ก็โชว์ด้วยนะคะ อ่า เนี่ยนะคะ สถานะแอร์โชว์นะคะ อันนี้จะเป็นความแรงนะคะ อันนี้จะเป็นความเย็นนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นความแรง เป็นความเย็นนะคะ สถานะแอร์โชว์ สถานะประตูโชว์นะคะ เราดึงออกได้นะคะ กล้องหน้านะคะ พี่กดทางด้านนี้นะคะ แล้วก็มาที่กล้องแบบนี้นะคะ กล้องบันทึกหน้ารถจะเห็นแบบแนวกว้างพี่เห็นไหมคะ ชัดเลยเนาะ เห็นไปยันบ้านนู้นเลยนะพี่บ้านหลังนู้นเลยนะ
แม่นครับ
นี่ก็เห็นไปนู่นเลยตุ่มไปอีกนะคะ เนี่ยนะคะ เห็นไปยันบ้านหลังนู้นเลยนะคะ แล้วก็กล้องหน้าใช้ได้นะคะ ต่อไปเครื่องเสียงนะคะ เดี๋ยวเราลองเครื่องเสียงนะคะ เราปรับทางนี้ได้เลย ปรับมือ ปรับทางนี้ก็ได้ ปรับทางนี้ก็ได้นะคะ หรือปรับทางนี้ก็ได้ เนี่ยนะคะ นะปรับทางนี้ได้เลยนะคะ อ่า แล้วก็ ความดังเนี่ยนะคะ ปรับทางนี้ได้ ทางนี้ได้ หรือว่าปรับทางนี้ก็ได้
คำเรียกร้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
นะคะ อ่า อันเนี้ยเครื่องเสียงใช้ได้นะคะ อ่า อ่า เครื่องเสียงใช้ได้นะคะ อ่า แล้วก็กล้องหน้าใช้ได้นะคะ เวลาที่พี่จะเชื่อมต่อ Hotspot Wi-Fi พี่ดึงลงมา นี่เป็นแสงสว่างหน้าจอนะคะ พี่สามารถเพิ่มลดได้นะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ตั้งค่าไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วเราเปิด Hotspot ที่มือถือเรานะคะ พอเปิดปุ๊บเราเข้าไปที่เครือข่าย แล้วก็เพิ่ม Wi-Fi เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีว่า Hotspot ของมือถือเราคืออันไหนเราก็จิ้มเข้าไปเลยนะคะ ว่าตรงกับมือถือเราแค่นั้นเอง พอมันเชื่อมกันแล้วอะค่ะ พี่ก็สามารถเปิด ดู YouTube ดูหนังฟังเพลงได้เลย มีเฟซ มี Facebook มี YouTube นะคะ นะคะ เดี๋ยวจะมีหน้าจอให้ดู เนี่ยจะเป็นประมาณเนี้ยนะคะ เราเราสามารถดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้เลยนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ มีทั้ง YouTube Facebook เนี่ยนะคะ มีทั้งหมดเลย เราสามารถดูได้เลยนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวลองกล้องถอยหลังนะคะ เดี๋ยวพี่เหยียบเบรกแล้วเหยียบคลัตช์นะคะ เหยียบเบรก
เหยียบเหยียบเบรก
เหยียบเบรกด้วย อ่า แล้วเหยียบคลัตช์นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง พี่ ดึงแหวนแล้วเข้าเหมือนเกียร์หนึ่ง ลองเข้าดูได้เลยค่ะ เหยียบเบรกอย่าเอาเบรกออกนะ ดึง เดี๋ยวก่อนนะคะ อ่ะ ดึงแหวนแล้วเข้าเหมือนเกียร์หนึ่ง ไม่ใช่ค่ะ ดึงซ้ายสุด อ่า อย่าเอาขาออกนะคะ อ่ากล้องหลังใช้ได้เห็นไหมคะ เห็นคนทั้งหมดเลยแล้วก็มีสถานะโชว์ด้วย เวลาพี่ดึงดึงลงเกียร์ว่างเนี่ย พี่ดึงลงมาอย่างเดียวเลย ไม่ต้องกด ไม่ต้องไม่ต้องดึงแหวน ดึงลงมาปุ๊บ แค่นี้นะคะ เข้าเกียร์ว่างปกติ อ่าลองเข้าอีกรอบนึงค่ะ เหยียบเบรกนะคะ